ของ ทีมนะครับ ผมพูดเรื่องของการเตรียมทีมโดยตรงแล้วนะครับ คือโดยสภาพผู้เล่นทั้งหมดเราดูจากลีกเป็นหลักอยู่แล้วโดยเฉพาะลีกไทยลีก1และไทยลีก2นะครับตรงนี้การกรองนักเตะให้เราอยู่แล้วนะครับ โดยสภาพนักเตะที่เราไปแล้วก็ที่ฝึกซ้อมมาโดยด้านเทคนิคก่อน ครับเรามีผู้เล่นที่ถึงระดับเอเชียเนี่ยก็ประมาณยังไม่ถึง20คนต้องบอกว่ายังไม่ถึง20คนเราต้องพัฒนาต่อไปแต่ระดับอาเซียนเรามีเพียงพอครับเรามีเพียงพอแล้วก็ที่ผ่านมาตัวเนี้ยคือแต่ละสโมสรให้ความร่วมมือดีมากนะครับส่งผู้เล่นที่เราต้องการนะครับอาจจะไม่ได้ 100% 80% 90% ถือว่านี่ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าช่วงนี้ลีกเรากำลังแข่งอยู่ด้วยครับผม ในสภาพนักเตะโดยทั่วไปการทำงานเนี่ยเบื้องต้นนะครับเรามีฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลนะครับ list รายชื่อหนึ่งผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานด้วยทั่วประเทศนะครับทั้งหมด เข้ามาที่สมาคมเป็น ID Talent ของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับแล้วเราก็จะดูจากนั้นด้วยการกรองจากนั้นแล้วก็ follow ในลีกปัจจุบัน ครับคัดเด็กมาพอคัดเด็กมากลุ่มหนึ่งเราก็มาโฟกัสยังไง หนึ่งกองหน้าเราก็จะมี บุ๊กบุญพงศ์คอยติดตามแล้วก็โค้ชฟิตเนสแล้วก็ physio ครับคอยติดตามอาการบาดเจ็บระดับความฟิตฟอร์มการเล่นนะครับกองกลางพี่ทูของพลดาวเรืองก็จะติดตามแล้วก็พร้อมกับโค้ชฟิตเนสแล้วก็ physio ด้วยอาการบาดเจ็บความฟิตนะครับแล้วก็สถิติการเล่นการลงฟอร์มต่างๆแล้วกองหลังก็ผมก็จะดูโดยตรงแล้วก็จะมีโค้ชประตู ดร.ประสบโชคทุกเหมาะคอยดูแล้วก็ดูภาพผมก็ดูภาพรวมด้วยทุกอย่างทุกสัปดาห์ที่มีการแข่งขันหลังเราจะมีการประชุม Zoom meeting ทุกคนว่านักเตะคนไหน ได้เล่นบ้างไม่เล่นบ้างพอมีการบาดเจ็บนะเราก็จะติดตามฟอร์มตลอดทุกสัปดาห์แล้วก็มานั่ง list กันว่าใครคือเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไม่ได้เบอร์1เบอร์2ได้ใครไม่ได้เบอร์2ได้ใครเพราะตรงนี้เราต้องยอมรับว่าเราต้องขอทางสโมสรก่อนเพราะว่าแต่ละสโมสรก็มีภารกิจทั้ง ลุ้นแชมป์ลุ้นโควต้าไป AFC ลุ้นหนีตกชั้นด้วยหลายอย่างนะตรงนี้เราต้องเข้าใจแต่ว่าที่ผ่านมาให้ความร่วมมือดีมาก ครับ เบื้องต้นประมาณนี้แล้วโดยเบื้องต้นเรามองปัญหาไว้สามอย่างนะครับอย่างแรกคือตัวผู้เล่นหน้าวันสุดท้ายที่เราจะได้บัตรครับตรงนี้เราก็วางแผนไว้แล้วว่าถ้าเราได้ เอาแค่ไปโดฮาครับนะครับถ้าได้ 80% ก็ไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้น่าจะปรับตัวกันได้เพราะที่ผ่านมาน้องๆเนี่ย เขาเคยผมเคยทำงานร่วมกับมันอยู่แล้วอย่างยาวนานพอสมควรนะประมาณเกือบน่าจะเกือบ5 ปีครับ ก็เรื่องการสื่อสารหรือว่า concept หรือว่านิสัยใจคอเรารู้ค่อนข้างละเอียดครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ช่วยเราได้อย่างที่สองเราก็มีทีมที่สองที่ถ้า ชุดแรกเราไม่ได้มันถึง 80% อาจจะได้แบบ 50-60% แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราพร้อมที่จะพัฒ นาตรงนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ เราพัฒนาความฟิตเพื่อช่วย support ในด้านอื่นๆนะครับผม แล้วก็ส่วนที่3ถ้าอย่างแย่เลยผมหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในการประสานงานต่างๆทั้งท่านผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็สโมสรก็ตอบรับดีไม่น่าจะมีปัญหาที่3ที่เราจะไม่ได้ตัวนักเตะที่สำคัญ
ขอบพระคุณครับพี่หนึ่ง